ครับ วันนี้เราจะนำทุกท่านมาพบกับ ห้าอันดับพระท่ามะปราง พระกู่เก่า พระยอดนิยมแห่งเมืองพิษณุโลก ต้นกำเนิดของพระท่ามะปรางเป็นแห่งแรกก็คือจังหวัดพิษณุโลก ถือว่าเป็นต้นแบบของพระท่ามะปรางทั้งหมด จัดเป็นพระที่มีอายุในการสร้างสูงกว่าทุกๆเมือง และคำว่าพระท่ามะปราง ก็นำมาจากการค้นพบที่วัดท่ามะปรางเป็นแห่งแรกนั่นเอง เมืองอื่นๆก็เลยนำชื่อพระ ตั้งพระที่มีลักษณะเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นแล้วคำว่าพระท่ามะปรางจึงได้ปรากฏอยู่ในหลายๆเมือง พระท่ามะปรางของจังหวัดพิษณุโลกเป็นพระศิลปะสุโขทัยแบบตะกวน พุทธลักษณะเป็นพระนั่งปางมารวิชัยอยู่บนฐานบัว มีทั้งเนื้อดินและเนื้อชิน พระท่ามะปรางถูกค้นพบมีหลายกุด้วยกัน เช่นที่กุวัดพระศรีรัตนมหาธาตุ กุวัดท่ามะปราง กรุเจดีย์ยอดทอง กุอรัญญิก กุวัดสตือเป็นต้น แต่ที่มีชื่อเสียงและโด่งดังจนได้รับฉายาว่าเงี้ยวทิ้งปืน ก็คือกุวัดท่ามะปราง แต่พระที่ถูกค้นพบ ของกรุนี้ปรากฏว่าไม่ค่อยสวยงาม เพราะชำรุดและผุกร่อนมาก ส่วนกรุที่มีความสวยงามที่สุดก็คือเป็นของกุวัดพระศรีรัตนมหาธาตุ พระท่ามะปรางของเมืองพิษณุโลกนั้นไม่ว่าจะกุไหนก็ดี ทุกกรุถือว่าเหมือนกันในด้านพุทธคุณ คือยอดเยี่ยมทางแคล้วคลาด เมตตามหานิยมและคงกระพันชาตรีเลยทีเดียว และนี่ก็คือห้าอันดับพระท่ามะปราง พระกู่เก่าพระยอดนิยมแห่งเมืองพิษณุโลก อันดับที่หนึ่ง พระท่ามะปรางกุวัดท่ามะปราง จังหวัดพิษณุโลก พระท่ามะปรางกุนี้เป็นต้นแบบของพระท่ามะปรางทั้งหมด เพราะจัดเป็นพระที่มีอายุการสร้างสูงกว่าทุกๆกรุที่ค้นพบ พระในลักษณะเดียวกัน และพระท่ามะปรางที่สร้างชื่อเสียงและโด่งดังจนได้รับฉายาว่าพระเงี้ยวทิ้งปืนนั้น ก็คือพระท่ามะปรางกุวัดท่ามะปรางนี้เอง เงี้ยวทิ้งปืนนี้เป็นพระกู่เก่าของเมืองพิษณุโลกซึ่งได้รับความนิยมอย่างสูง โดยเฉพาะพระกู่วัดท่ามะปรางเนื่องจากมีพุทธคุณเป็นเลิศปรากฏมาตั้งแต่อดีต จนได้รับฉายาว่าเงี้ยวทิ้งปืน ซึ่งในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า ชาวจีนก่อกบฏ จึงถูกทางการจีนปราบปรามจึงพากันหนีลงมารวบรวมพลที่เมืองพวนเพื่อเตรียมเข้าตีเมืองหลวงพระบาง ชาวเหนือเรียกคนจีนพวกนี้ว่าฮ่อหรือเงี้ยว ซึ่งในความเป็นจริงแล้วเงี้ยวก็คือพวกไทยใหญ่ ที่ปะปนอยู่ในสยามเหมือนกับพวกฮ่อ รัชกาลที่ห้าจึงโปรดเกล้าให้พญาพิชัยเกณฑ์ชาวเมืองพิษณุโลกยกทัพไปปราบปรามจนได้ชัยชนะ เรียกการศึกครั้งนี้ว่าปราบฮ่อ ชาวเมืองที่เข้าร่วมทัพได้รับแก่พระพิมพ์จากวัดท่ามะปางจังหวัดพิษณุโลกติดตัวกันไปคนละองค์เพื่อสร้างขวัญและกำลังใจ แต่ปรากฏว่าเกิดหน้าอัศจรรย์พวกฮ่อไม่สามารถทำอันตรายได้ จนเกิดความเกรงกลัวต้องทิ้งปืนทิ้งอาวุธหนีกระเจิงไปหมด จึงเรียกขานกันว่าเงี้ยวทิ้งปืนนับแต่นั้นมา พระท่ามะปรางหรือพระเงี้ยวทิ้งปืนเป็นพระศิลปะสุโขทัยแบบตะกวน มีทั้งเนื้อดินและเนื้อชิน พุทธลักษณะเป็นพระประทับนั่งปางมารวิชัยเหนืออาสนะ บัวเล็บช้างภายในกรอบรูปกลีบบัวมีเส้นซุ้มสองชั้น ชั้นนอกเป็นเส้นกรอบส่วนชั้นในยกนูนเป็นประภามณฑล พระพักตร์เป็นรูปไข่พระกรทอดวางอย่างสละสลวยกลมกลืน พระวรกายได้สัดส่วนสง่างาม เนื้อขององค์พระจะมีความซึ้ง นุ่มนวล ส่วนราคาเช่าหาของพระท่ามะปรางกุวัดท่ามะปรางนี้ก็อยู่ที่หลักหมื่นขึ้นไป ก็ขึ้นอยู่กับสภาพและความสวยขององค์พระ อันดับที่สองพระท่ามะปรางกู่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุจังหวัดพิษณุโลก พระท่ามะปรางกู่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุเป็นพระร่วมกุกับพระชินราชใบเสมา สถานที่พบพระส่วนใหญ่ ถูกบรรจุไว้ในพระปางด้านหลังวิหารพระพุทธชินราช ซึ่งมีรูปทรงคล้ายกับพระท่ามะปรางกุวัดท่ามะปรางมาก แต่จะปรากฏรายละเอียดขององค์พระชัดเจนมากกว่าและมักพบพระที่อยู่ในสภาพสมบูรณ์งดงาม เพราะองค์พระนั้นถูกบรรจุอยู่ในกรุที่แข็งแรงมิดชิดมากกว่าพระกรุวัดใหญ่ ถ้าเป็นเนื้อดินก็มักจะพบแบบเผาแก่ไฟเป็นเนื้อสีแดงเข้มเนื้อแกร่งและแข็งเป็นส่วนใหญ่ ส่วนเนื้อชิน นั้นก็จะเป็นแบบเนื้อชินผิวสีดำ แต่มักจะเป็นแบบแก่ตะกั่วเล็กน้อยไม่ฟูรุ่ย เท่ากับของกุวัดท่ามะปราง ส่วนราคาเช่าหาของ พระท่ามะปรางกุวัดพระศรีรัตนมหาธาตุนี้ก็อยู่ที่หลักหมื่นขึ้นไป ก็ขึ้นอยู่กับสภาพและความสวยขององค์พระ อันดับที่สาม พระท่ามะปรางกู่วัดสตือ จังหวัดพิษณุโลก พระท่ามะปรางกู่วัดสตือ อีกหนึ่งพระกรุเมืองพิษณุโลก ที่เห็นองค์พระและพิมพ์ก็รู้เลยว่าเป็นพระกู่นี้ เอกลักษณ์พิมพ์ทรงชัดเจน ไม่ต้องไประบุว่ากู่นั้นกู่นี้ พระกู่วัดสตือมือตกเข่า เป็นคำพูดเซียนพระรุ่นเก่าบอกเล่าสู่กันฟัง อายุเก่าแก่หลายร้อยปี ประสบการณ์เป็นที่เลื่องลือ พระท่ามะปรางกู่วัดสตือจะเป็นพระท่ามะปรางที่มีพุทธลักษณะแตกต่างจากกู่อื่นๆ คือ จะประทับนั่งในลักษณะมารวิชัยแบบเข่านอก กล่าวคือประทับโดยวางพระหัตถ์ขวาไว้ด้านใน หัวเข่าขวายื่นออกมาด้านนอก พระที่พบส่วนใหญ่จะเป็นเนื้อดิน เนื้อนุ่มละเอียด และที่สำคัญพระท่ามะปรางกู่นี้ด้านหลังเป็นแบบหลังเรียบ รวมทั้งเป็นแอ่งเกือบทุกองค์ เป็นพระศิลปะแบบอู่ทองต่างจากกรุอื่นๆ ซึ่งโดยมากจะเป็นแบบสุโขทัยเกือบทั้งนั้น ที่ค้นพบมีสร้างขึ้นด้วยกันก็คือมีเนื้อดินและเนื้อชิน ขนาดขององค์พระจะมีขนาดใหญ่กว่าของพระกู่เมืองอื่นๆเล็กน้อย ส่วนในด้านพุทธคุณก็คือยอดเยี่ยมทางแคล้วคลาด เมตตามหานิยมและคงกระพันชาตรี ปัจจุบันเป็นพระที่หายากมากๆ นานๆจะได้เห็นและพบเจอ ขนาดองค์องค์พระมีความกว้างประมาณ สองจุดสาม เซนติเมตร สูง สามจุดแปด เซนติเมตร ส่วนราคาเช่าหาของพระท่ามะปรางกู่วัดสตือนี้ ก็อยู่ที่หลักหมื่นขึ้นไป ขึ้นอยู่กับสภาพและความสวยขององค์พระ อันดับที่สี่ พระท่ามะปรางกู่เจดีย์ยอดทอง จังหวัดพิษณุโลก วัดเจดีย์ยอดทอง ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดพิษณุโลก เมืองพิษณุโลกเป็นเมืองเก่าแก่ตั้งแต่ขอมมีอำนาจจนไล่มาถึงสมัยสุโขทัย เพราะฉะนั้นประติมากรรมของขลังต่างๆ จึงมีหลายสมัยรวมกันไม่ว่าจะเป็นสมัยขอม สมัยสุโขทัย สมัยอยุธยา ตลอดจนสมัยรัตนโกสินทร์ และวัสดุที่ใช้ในการสร้างพระบูชาและพระเครื่องของเมืองพิษณุโลก ก็มีวัสดุแทบทุกอย่างในการสร้างไม่ว่าจะเป็นเนื้อทองคำ เนื้อเงิน เนื้อดิน เนื้อชิน เนื้อสำริด พระพิมพ์รูปทรงสามเหลี่ยมหน้าจั่วของเมืองพิษณุโลกหรือที่มีชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าเมืองสองแคว ถูกค้นพบเป็นแบบพระพิมพ์อื่นๆ ที่มีหลายพิมพ์ พระท่ามะปรางกรุวัดเจดีย์ยอดทอง ก็เป็นพระเครื่องพิมพ์สามเหลี่ยมอีกสกุลหนึ่งที่ถูกค้นพบ เป็นพระศิลปะสุโขทัยแบบตะกวน พุทธลักษณะเป็นพระปางนั่ง มารวิชัยอยู่บนฐานบัวจะมีลักษณะเด่นกว่าพระท่ามะปรางกู่อื่นๆ ในด้านความงามที่มีพิมพ์พระคมลึกชัดเจน แม้ว่าองค์พระจะแลดูต้อและเตี้ยกว่าพระกรุอื่นเล็กน้อย พระกรุนี้มีทั้งเนื้อดินและเนื้อชิน ส่วนพุทธคุณนั้นยอดเยี่ยมทางแคล้วคลาดเมตตามหานิยมและคงกระพันชาตรี ขนาดองค์พระ จะเล็กกว่าพระท่ามะปรางพิมพ์อื่นๆ แต่ก็ดูน่ารัก ขนาดเหมาะสมพอดีสำหรับบูชาขึ้นคอ โดยมีความกว้างประมาณ สอง เซนติเมตร สูงประมาณ สองจุดห้า เซนติเมตร ส่วนราคาเช่าหาของพระท่ามะปรางกุวัดเจดีย์ยอดทองนี้ก็อยู่ที่หลักหมื่นขึ้นไป ขึ้นอยู่กับสภาพและความสวยขององค์พระ อันดับที่ห้า พระท่ามะปรางกรุอรัญญิก จังหวัดพิษณุโลก พระท่ามะปรางของเมืองพิษณุโลกนั้นไม่ว่ากู่ไหนก็ดีทุกกรุถือว่าเหมือนกันในด้านพุทธคุณ คือยอดเยี่ยมทางแคล้วคลาดเมตตามหานิยมและคงกระพันชาตรีเลยทีเดียว วัดอรัญญิกวัดเก่าที่ถูกสร้างขึ้นในสมัยสุโขทัยยุคปลาย ซึ่งสันนิษฐานว่าอยู่ในสมัยเดียวกันกับวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรวิหาร เป็นวัดป่าที่จำพรรษาของพระเกจิอาจารย์สายวิปัสสนากรรมฐาน เอกลักษณ์ของวัดอรัญญิกแห่งนี้ก็คือเจดีย์องค์ประธานทรงลังกา มีฐานกลมมีช้างล้อมอยู่ที่ฐาน ปัจจุบันชำรุดเสียหายลงไปมาก โดยรอบพบซากอุปอุโบสถ ใบเสมาหินและพระพุทธรูป ที่อยู่ในสภาพชำรุดไม่ต่างกัน แต่โดยรวมยังคงเค้าโครงความงามที่ชวนให้จินตนาการตามว่า หากในสมัยที่ยังคงสมบูรณ์จะสวยสง่างามมากขนาดไหน ณ วัดอรัญญิกแห่งนี้ได้มีการค้นพบพระกรุเช่นเดียวกันกับวัดเก่าอื่นๆในตัวเมืองพิษณุโลก มีทั้งพระซุ้มอรัญญิกเหนือตะกั่วสนิมแดง พระซุ้มเสมาทิศเหนือชินเงิน พระท่ามะปรางกุวัดอรัญญิก พระนางพญาศิลปะแบบอู่ทองกุวัดอรัญญิก พระพุทธชินราช เหนือชินเงินกุวัดอรัญญิกเป็นต้น จากพุทธลักษณะแล้วพระท่ามะปรางกุวัดอรัญญิกนี้ จะมีศิลปะสุโขทัยปรากฏชัดเจน เมื่อเปรียบเทียบกับวัดอื่นๆจะพบว่าเนื้อชินของกุ อรัญญิกจะมีความเก่าแก่กว่า ปรากฏรอยผุแตกปริ และมีสนิมดำแบบที่เขาเรียกว่าสนิมตีนกาอยู่ทั่วไป ทั่วองค์พระ นับได้ว่าพระท่ามะปรางกู่วัดอรัญญิกนี้เป็นพระสำคัญที่แสดงให้เห็นร่องรอย ทางประวัติศาสตร์ในช่วงรอยต่อของสุโขทัย ที่ยังมีอิทธิพลเหนือเมืองพระพิษณุโลก และยังมีเจดีย์ทรงลังกา ที่ประดิษฐานและเชื่อว่าเป็นพระเจดีย์ที่เก่าแก่ที่สุดองค์หนึ่งในเมือง พระพิษณุโลก ส่วนราคาเช่าหาของพระท่ามะปรางกู่วัดอรัญญิกนี้ก็อยู่ที่หลักหมื่นขึ้นไป ก็ขึ้นอยู่กับสภาพและความสวยขององค์พระ ครับ และนั่นก็คือห้าอันดับพระท่ามะปราง พระกู่เก่า พระยอดนิยมแห่งเมืองพิษณุโลก พระท่ามะปรางเป็นพระพิมพ์หนึ่งที่มีการขุดพบจากหลายกุหลายเมือง ต้นกำเนิดที่ขุดพบครั้งแรกก็คือ ที่วัดท่ามะปรางจังหวัดพิษณุโลก ต่อมาเมื่อมีการขุดพบพระที่มีพุทธลักษณะคล้ายๆกันนี้ก็จะเรียกว่าพระท่ามะปรางเช่นกัน พระท่ามะปรางมีด้วยกันสองเนื้อก็คือเนื้อดินเผาและเนื้อชินเงิน มีพุทธคุณด้านอยู่ยงคงกระพันชาตรียิงฟันไม่เข้า จนได้รับฉายาว่าพระเงี้ยวทิ้งปืน และพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ